ก็เห็นทำสามสี่อันก็ไม่ตรงกันสักอันนะก็ใช้วิธีการโทรศัพท์บ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็ก็ฟังไว้นะก็ดูไว้แล้วกันนะ
ปรับอย่างน้อยสองตำแหน่ง นะครับซึ่งเอาธรรมนัสเข้ามาเอาชัดเตาปูนเข้ามานะครับสิ่งที่ตามมาก็คือปรับที่เหลือให้คนมีความหวัง จากนั้นเกมการเมืองจะปรับไปอีกหน้าหนึ่ง คราวนี้กลยุทธ์ต่อไปที่จะทะลวงพุ่งเข้าไปเนี่ย เขาเรียกว่ารุกเพื่อรบต่างจากเดิมถอยเพื่อรุกเกมนี้จับตามองให้ดีถ้าไม่เดิน เกมไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์คะแนนนิยมจะล่วงลงล่วงลงในปลายยกแต่ถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์นะกระแสแม่นกระสุนมีคะแนนนิยมก็จะกลับคืนมาเข้าสู่การเลือกตั้งและมีโอกาสชนะการเลือกตั้งในครั้งต่อไปค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองแหละ นะครับมีการทำโพลบอกว่าอุ๊งอิ๊งเนี่ยมีความมีประชาชนทำโพลขึ้นมามีความต้องการเป็นนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งเลย นะฮะแล้วก็พลเอกประยุทธ์เนี่ยตกมาอันดับสามคะแนนนิยมกำลังแย่ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ครับก็หัวหน้าท่านก็พยายามที่จะทำพรรคนะครับให้เป็น ที่ ชื่นชอบของพี่น้องประชาชนแล้วก็พยายามที่จะทำให้เป็นพรรคที่ได้รับความนิยมจากพี่น้องประชาชนฉะนั้นท่านหัวหน้าท่านทำงานเต็มที่ท่านลงพื้นที่ท่านพยายามที่จะ ปรับตัวของพรรคในการที่จะ รองรับการเลือกตั้งที่จะมีปีหน้า นะครับ
ถือว่าเป็นกลยุทธ์ ขั้นไม้เด็ดครั้งสุดท้ายหรือเปล่าคะหรืออาจจะมีการปรับอะไรอีกรอบไหมคะ
ผมก็คงว่าเป็นขั้นๆเป็นตอนไปนะครับแต่ท่านหัวหน้ามีความจริงใจในการที่จะปรับกระบวนทัพในการ รับศึกเลือกตั้งภายในปีหน้าครับผม
ก็ผมบอกแล้วไงว่าเรากำลังดำเนินการอยู่เราก็รู้แล้วว่า โพ ก็ พรรคพลังประชารัฐก็ตกต่ำนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับก็เริ่มดำเนินการ ก็แก้ไขไป
ก็โพลก็โพลคือโพลนะ ก็แล้วแต่ใครจะทำก็เห็นทำสามสี่อันก็ไม่ตรงกันสักอันนะก็ใช้วิธีการโทรศัพท์บ้างอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นก็ก็ฟังไว้นะก็ดูไว้แล้วกันนะ ก็ผมก็ต้องทำงานโดยการประเมินจากการทำงานและก็ผลสำเร็จที่เกิดขึ้นเป็นหลักนะ ส่วนที่ว่า ประชาชนจะพอใจอย่างไรก็ก็แล้วแต่นะเพราะผมก็ทำเพื่อส่วนรวมอยู่แล้ว ทำเพื่อคนจำนวนมากอยู่แล้วนะในทุกมิติ ไม่ได้เลือกปฏิบัติพนักงานมันย่อมจะมีความ เรียกอะไรล่ะมีความยากง่ายในการแก้ปัญหาที่ต่างกันนะ เพราะเราก็จำเป็นต้องดูแลคนเจ็ดสิบล้านให้ให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง นั่นคือความตั้งใจของเราเจตนารมณ์ของเรานะ อะไรที่มีปัญหาอุปสรรคมันก็แน่นอนมันต้องมีบริหาร ไม่ว่าจะกับคนจำนวนมากหรือต้องใช้หน่วยงานหลายหน่วยนั่นก็คือเป็นเรื่องของการที่เราต้องสังคายนาในเรื่องของการบูรณาการกันให้ ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเอาใจใส่ ของเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้วขึ้นอยู่กับความร่วมมือของประชาชนนะซึ่งมีส่วนสำคัญ ในการตัดสินใจตัดสินใจว่าจะจะให้ทำหรือไม่ให้ทำทุกเรื่องนะมันต้องฟังความเห็นประชาชนทั้งสิ้นนะ ไม่ใช่พูดปากเปล่าแล้วทำได้เลยมันทำไม่ได้หรอกนะถ้าประชาชนไม่เห็นชอบนะครับ
โพลที่โพลออกมาของนิด้าสถาบันพัฒนา บริหารศาสตร์หรือนิด้า นะครับซึ่งเปิดเผยผลสำรวจอ ของประชาชนผลการสำรวจนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับของคนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป กระจายตามภูมิภาคระดับการศึกษาอาชีพและรายได้ทั้งสิ้น สองพันห้าร้อย หน่วยตัวอย่างเกี่ยวกับคะแนนนิยมทางการเมืองการสำรวจ นะครับอาศัยสุ่มตัวอย่างโดยมี ให้ความน่าจะเป็นบัญชีรายชื่อนะข้อมูลตัวอย่างหลักของนิด้าสุ่มตัวอย่างแบบง่ายๆเก็บข้อมูลด้วยวิธีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์โดยกำหนด ค่าความเชื่อมั่นร้อยละ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจากผลการสำรวจ นะครับอันดับหนึ่งร้อยละ ยี่สิบห้าจุดสองแปด ระบุว่านางสาวแพทองธารหรืออุ๊งอิ๊งชินวัตรนะครับพรรคเพื่อไทย เพราะต้องการให้โอกาสคนรุ่นใหม่มาบริหารประเทศชื่นชอบพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็นโยบาย ที่ทำได้จริงขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบผลงานอดีตตระกูลของชินวัตรและบุตรสาวของทักษิณ ร้อยละสองนะครับอันดับสองร้อยละ สิบแปดจุดหกแปด ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับสามร้อยละ สิบสามจุดสองสี่ ระบุว่า พิธาลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลเพราะต้องการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำการบริหารประเทศชื่นชอบอุดมการณ์ทางการเมืองชื่นชอบนโยบายก้าวไกลอันดับสี่ นะครับ สิบเอ็ดจุดหกแปด ระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาซื่อสัตย์สุจริต ทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบนโยบายสามารถช่วยเหลือประชาชนได้จริงและต้องการให้ประเทศ บริหารประเทศอย่างต่อเนื่องนะครับอันดับห้า ร้อยละ หกจุดแปดศูนย์ ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พรรคไทยสร้างไทยเพราะชื่นชอบผลงานในอดีตมีประสบการณ์ด้านการบริหารซื่อสัตย์สุจริตขณะที่บางส่วนระบุว่าต้องการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามาบริหารประเทศ นะครับอันดับหก หกจุดหกศูนย์ ระบุว่าพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท นะครับทางฝั่งพรรค ในส่วนของพรรคเสรีรวมไทย นะครับเพราะเป็นคนตรงไปตรงมาพูดจริงทำจริงน่าเชื่อถือมีความซื่อสัตย์สุจริตและเชื่อมั่นในการทำงานอันดับเจ็ด ร้อยละ สี่จุดสอง นะครับระบุว่าเป็นชัชชาติสิทธิพันธ์เพราะมีความรู้ความสามารถตั้งใจทำงานขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชมแนวคิดทัศนคติในการทำงานอันดับแปดร้อยละ สามจุดเจ็ดหก ระบุว่ากรจาติกวณิชจากพรรคกล้า เพราะมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมีความสามารถด้านการบริหารขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบการทำงาน อันดับเก้าร้อยละ สองจุดเก้าสอง ระบุว่านายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว นะครับของเพื่อไทย เพราะเป็นคนพูดจริงทำจริงมีความน่าเชื่อถือชื่นชอบพรรคการเมืองเพื่อไทยขณะที่บางส่วนระบุว่า ชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาอันดับร้อยละ หนึ่งจุดหกแปด ระบุว่านายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์เพราะมีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจเป็นคนที่พูดจริงทำจริงมีความน่าเชื่อถือขณะที่บางส่วนระบุว่าเชื่อมั่นในการทำงานนะครับนั่นคือโพลที่ออกมาในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับก็ยอมรับนะครับว่าพลังประชารัฐคะแนนนิยมตอนนี้ก็ตกต่ำลง นะครับแล้วก็จะขอให้ทุกฝ่ายทำการช่วยเหลือร่วมมือกันเพื่อที่จะให้คะแนนของพรรคกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในเชิงงานสังเคราะห์แปลกใจไหมโพลออกมาแบบนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่าทำโพลมาสิบโพลไม่เหมือนกันสักโพล <coughs> นะฮะไม่เหมือนกันสักโพลและแต่ละโพลนั้นก็ใช้การโทรศัพท์ นะ จริงไหมก็จริง นะครับในขณะที่โพลตอนนี้คะแนนนิยมอุ๊งอิ๊งดีขึ้นมากกว่าปกติจริงไหมก็จริง นะครับอันนี้ต้องยอมรับความจริงทั้งสองอย่าง นะครับการยอมรับความจริงในเชิงงานสังเคราะห์ตอนนี้มันควรจะเป็นยังไงทำไมอ่ะคะแนนนิยมของอุ๊งอิ๊งกลับขึ้นมา ผมอธิบายหุ้นส่วนก่อนนะการเมืองของประเทศไทยเนี่ยผมเคยเรียนตลอดนะบอกว่าต้องทำการปฏิรูปประเทศถ้าไม่ทำการปฏิรูปประเทศ นะฮะแล้วนำประเทศเข้าสู่การเลือกตั้งก่อนการปฏิรูปทุกอย่างจะวนกลับคืนมา เห็นไหมทุกอย่างมันวนกลับคืนมานะครับและผมก็เรียนย้ำพูดมาตลอดอย่าทำอย่าทำอย่าทำก็สุดท้ายมันจะมาตายกับปลายยกนี่แหละ คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ร่วงจริงไหมจริงต้องยอมรับความจริง พลเอกประวิตรก็ยอมรับว่ามันจริง นะครับแล้วทำไมอ่ะคะแนนนิยมของลูกทักษิณของทักษิณกลับขึ้นมาทั้งที่ทักษิณกับยิ่งลักษณ์เป็นผู้ต้องหาทุจริต และประพฤติมิชอบ นะครับและที่สำคัญก็คือหลบหนีในคดีมาตรามาตราหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ย ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของสำหรับยิ่งลักษณ์ ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ คะแนนนิยมกลับดีขึ้น นะครับเพราะการเมืองมันมีเวลามีจังหวะมันมีห่วงห่วงขึ้นมาแล้วมันก็ลง นะครับแล้วตอนนี้เขาทำอะไรเขาปั่นกระแสมาก เขาใช้ทีวี นะช่องสาม นะเขาใช้ข่าวสดมติชนประชาชาติเขาใช้ Voice ที วี ของเขาเนี่ย ปั่นกระแส สร้างความเชื่อชุดความคิด และสุดท้ายเป็นไงฮะ สุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น กระแสที่เพิ่มขึ้นมาคนชื่นชอบเนี่ยกระแสเกิดจากสื่อ คนที่เป็นคนกำหนดกระแสคือเจ้าของสื่อ ประเทศไทยใช้หลักธุรกิจการเมือง การใช้หลักธุรกิจการเมือง นะครับจึงส่งผลทำให้จะต้องมีนายทุน นะครับธุรกิจการเมืองจะมีสองหลัก หนึ่งกระแส สองกระสุนนะถ้าไม่มีกระแสก็ไม่มีกระสุนถ้าไม่มีกระสุนก็ไม่มีกระแส นั่นหมายความว่ามันต้องเดินควบคู่กันตอนนี้ฝั่งพลเอกประยุทธ์ทำอะไรก็จะมาเดินสายเชียงใหม่ นะครับมาแซงคะแนนนิยมมาบุกบ้านทักษิณหลังจากที่ นะ ทักษิณนะส่งลูกของตัวเองไปบุกที่ศรีสะเกษนะครับเพื่อสร้างคะแนนนิยมบอกว่าไปตีหนูตีหนูนะคือไปเล่นงานภูมิใจไทยอะว่าง่าย จากนั้นก็ด่ากันไปด่ากันมานะครับ discredit กันไป discredit กันมากันเรื่องของกัญชา เอาละนั่นคือส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้ คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์ตกลงจริงหรือไม่ต้องยอมรับคือความจริง จะแก้ไขได้ไหมนี่คือประเด็นสำคัญแก้ไขได้ พลเอกประวิตรก็บอกว่าใช้วิธีการต้องช่วยกันต้องช่วยกันไม่รู้ช่วยยังไงอ่ะช่วยกันต้องช่วยกันช่วยกันไม่รู้จะช่วยยังไง หลักมันผิด วิธีการไม่ยากเลยครับ นะครับหลักนะ ธุรกิจการเมืองคือตัวแปรต้นนะครับตัวแปรตามกระแส กระสุนจะควบคู่กันเสมอนะครับถ้าจะให้กระแสดีก็ต้องมีกระสุนนะมันเป็นหลักพื้นฐานเลย ตอนนี้มันต้องทำยังไงจังหวะไหน จังหวะที่สำคัญที่สุดที่จะทำให้รัฐบาลพลิกเกมพลิกสถานการณ์มาได้ ในระหว่างนี้ต้องเดินเกมไปเรื่อยๆใจเย็น ใจเย็นๆนะครับ ต้องพลิกสถานการณ์หลังจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจ อภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่วันที่สิบเก้ากรกฎาคมถ้าจำไม่ผิด ก็อย่างน้อยก็สามวันถึงห้าวัน นะครับก็ไม่เกินวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมก็จะแล้วเสร็จ หลังจากนั้น รัฐบาลต้องเดินเกมปรับคณะรัฐมนตรี ปรับคณะรัฐมนตรีคราวนี้ประชาชนจะมีความหวังมากขึ้นปรับอย่างน้อยสองตำแหน่ง นะครับซึ่งเอาธรรมนัสเข้ามาเอาชัดเตาปูนเข้ามานะครับสิ่งที่ตามมาก็คือปรับที่เหลือให้คนมีความหวัง จากนั้นเกมการเมืองจะปรับไปอีกหน้าหนึ่ง คราวนี้กลยุทธ์ต่อไปที่จะทะลวง พุ่งเข้าไปเนี่ย เขาเรียกว่ารุกเพื่อรบต่างจากเดิมถอยเพื่อรุกเกมนี้จับตามองให้ดีถ้าไม่เดิน เกมไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์คะแนนนิยมจะล่วงลงล่วงลงในปลายยกแต่ถ้าแม่นยำในยุทธศาสตร์นะกระแสแม่นกระสุนมีคะแนนนิยมก็จะกลับคืนมาเข้าสู่การเลือกตั้งและมีโอกาสชนะการเลือกตั้งในครั้งต่อไปค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงถูกฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย
สู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป
ลูกหลานเหลนโลนภายหน้า จะต้องมีพระสุธาอาศัย
อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย
ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู
บ้านเมืองเราเราต้องรักษา
อยากทำลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว